โควิดวันนี้ตาย 226 รายติดเชื้อเพิ่ม 17,165 ราย
วันนี้ 17,000 เท่านั้นเอง 17,000 นิดหน่อยแล้วก็ 5 วันต่อเนื่องแล้วครับที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นลดลงตลอดลดลงตลอดค่อยๆหัวลงช้าๆช้าๆนะครับแม่อยากจะบอกกันนะครับว่าช่วงโควิดขาลง
ใช่หลังจากที่ชีวิตเราเนี่ยขาลงมานานแล้วทั้งเศรษฐกิจสังคมการทำหากินนะคะโควิดมันต้องลงบ้างเราจะได้ขาขึ้นบ้างนะคะมาทำอย่างอื่นกันบ้างเดี๋ยวรอดูวันนี้ 17,000 ต้นๆเลยนิดๆเลยหวังว่าพรุ่งนี้จะต่ำกว่า 15,000 ไหม ลองดูนะคะ
นั่นแหละครับมันอยู่ที่มาตรการ3อย่างนะครับที่ช่วยกันกับคนทั้งประเทศด้วยเอาตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับที่ศูนย์โควิด
ค่ะ
นี่มีการแจ้งออกมานะครับบอกว่าผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ตัวเลข 17,165 รายครับ
อุ้ย
นี่นะเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไป 16,973 ครับแล้วก็ติดเชื้อในเรือนจำ192ทำให้มีผู้ป่วยสะสมอยู่ตอนนี้ 1,083,951 ครับแล้วก็เสียชีวิตไป226รวมแล้วเสียชีวิตก็ 9,788 ครับแล้วก็รักษาหายกลับบ้านไปแล้วนี่ตัวเลขนี่ครับมากกว่าผู้ที่ติดเชื้อครับ
อุ้ย
20,059 รายได้กำไรอีกแล้วครับวันนี้นี่นะ
ดีค่ะ
รวมรักษาหายแล้วกลับบ้าน 881,829 รายนะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ 192,334 รายแต่ถือว่าอาการหนักนั่นก็คือว่าปอดอักเสบครับ
อ๋อ
ตั้ง
โอ้โห
5,229 รายนะครับ
เยอะ
แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ที่ 1,095 รายอ้าวถือว่าตัวเลขนะครับก็ยังสูงอยู่แต่เนื่องจากว่าผู้ติดเชื้อแต่ละวันนะครับมันลดหัวลงลดหัวลงนะครับก็ต้องเรียนย้ำว่า 5 วันต่อเนื่องแล้วครับเป็นว่ามาตรการของรัฐด้วยเรื่องของล็อกดาวน์เรื่องของการใช้มาตรการทางกฎระเบียบเข้มข้นรวมทั้งการปฏิบัติตามมาตรการที่พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือกับสาธารณสุขอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ3ประเด็นนะครับเอาละ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง